งัวน้อยอ้วนเพิ่นพี่น้องเนาะ น้อยๆจักบาทตัวนี้จักบาทโอ้รถถอยรถถอย โอ้ของเพิ่นเพิ่นถือไว้ ของเพิ่น
ปล่อยมาจังได๋
<laughs> งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่ลูกเพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะเพิ่นถือไว้กันแม่แม่ลูกเขาอยากได้เท่าใดก็แม่ลูก
โอ้ยว่าอยากได้สี่หมื่นปลายเด้อนี่ล่ะ
สี่หมื่นปลายเพิ่นว่าสี่หมื่นปลายแม่ลูกลูกสาวงามลูกแม่ใหญ่ๆพี่น้องเนาะแม่ใหญ่ลูกสาวงามเพิ่นกำลังมาขอแยกลูกสาวเพิ่นพี่น้องโอ้งามอีหลีลูกสาวเพิ่น ถ้าแบ่งลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องเนาะ ลูกสาวงามคัก ลูกสาวสวย ลูกสาวสวย
วางบามันก็ขายบ่ได้
เพิ่นมาถามแยกลูกบ่ โอ้ลูกงามเนาะ แม่เพิ่นก็งามลูกสาวก็งาม ให้เพิ่นเท่าใดแล้วลูกมัน
บ่ทันได้ให้เพิ่นครับ
โอ้บ่ได้ให้เพิ่นอยู่ โอ้ลูกสาวงามเลยพี่น้องเนาะลูกสาวสวย
ผมว่าสิถ่ายเพิ่นขายแม่ออกอยู่ได้
โอ้ <laughs> สิทาขายแม่ก่อนว่าซั่น แม่มันก็โครงสร้างดีแม่มันก็ใหญ่อยู่ โอเคจ่ายลูกงามโอเคเลยสี่สิบ สี่สิบเท่าไหร่ก่อนล่ะเฮ้อ
ว่าอยากได้สีหา
สี่ห้าเนาะสี่ห้าสองตัวแม่ลูกลูกสาวสวยพี่น้องเนาะสี่สิบห้าเพิ่นอยากได้ ขออนุญาตเบอร์โทรสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามมาเลยพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้คือคักแข้งพี่น้องเนาะราคาจะเป็นยังไงคอยชมเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเสียมากนับเงิน เฮาเฮาได้นำเพิ่นจักบาทนั่น ได้ได้นำเพิ่นจักบาท <laughs> โอ้ยเสียมากนับเงิน
เก็บเก็บเงินมาให้
โอ้บ่เฮาแต่ได้เงินมาอ่ะมาเปิดคลิปกับแม่ลูกทางพี่สวัสดีครับอ่ะเบิ่งบาทนี่มาเบิ่งลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวงามงามเบิ่งหันทายทำคักแล้วล่ะมาบ่ทันหอดคน <laughs> ถ้ามาทายงัวไว้แล้วแม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้องผมทายทำให้เบิ่งคักมึงหันนี่พอดีเปิดไว้จังได๋ฮึ
เปิดก็บ่หลายดอกครับ
เท่าไหร่ฮึ
สามสิบห้า
สามสิบห้าเป็นแม่ลูกลูกงามโดยเฉพาะลูกผมทายเบิ่งโดนล่ะพี่น้องเนาะงามงามเบิ่งนี่ล่ะเนื้อหนังตนโตเบิ่งต่างข้อพี่น้องบ่ตรงห่วงน้ำไตเพิ่นงามงามเป็นงัวน้ำไตงามพี่น้องเบิ่งแม่โครงสร้างเพิ่นพี่น้องแม่โครงสร้างใหญ่ได้ลูกประมาณลูกสองลูกสามประมาณได้พี่น้องผมประมาณเอาพี่น้องพูดอ่ะงามครับพี่น้องเนาะเปิดไว้สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบาทนี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
หนึ่งแปดหกเก้า
หนึ่งหนึ่งแปดเออหนึ่ง
หนึ่งแปดหกเก้า
หนึ่งแปดหกเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจงัวงามโดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวผู้ใดก่อนเลย
บ่ชัดเจน
บ่ชัดเจนแต่ว่างามเนาะ
แต่ว่าเป็นลูกหลอด
ลูกหลอดแน่นอนมันงามพี่น้องเนาะอ่ะผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเบอร์นี้ทบทวนเบอร์โทรอีกกันนะลูก
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
หนึ่งแปดหกเก้า
หนึ่งแปดหกเก้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเบอร์นี้ได้เลยพี่น้องอ่ะ งามๆจากปัญญาฟาร์มเพิ่นพี่น้องเนาะอาจสามารถเนาะเฮ้ยอาจสามารถหรือสุวรรณภูมิก่อนเลย
อยู่ปะติว
โอ้ยป้าติวเนี่ยหลงคนแล้วโอ้ยขอโทษขอไปของเบาในเฮาเห็นตัวนี้โอ้ยเนี่ยเห็นว่าไปใส่ละมึงหันท่วงเพิ่นอยู่เบาในโอ้ยขอโทษเอาไว้ อันนึกว่าปัญญาฟาร์มเพิ่นสิอยู่ทางนั้นมึงหันได้หลงหลงหลงขอโทษขอไปแต่ว่าหัวงามเพิ่นของเบาในเพิ่นพี่น้องเนาะ จากปลาติวเด้พี่น้องจากปลาติวเอา มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งงัวของหอยมากมื้อนี้เอาตะผูรอๆมา มื้อนี้เอาตะรอมา งามๆรอนี่จักบาทจักบาทลูก
อันตรงนี้ เบิ่ง
จักบาท
งัวตัวลูกเบิ่งงัวจะสนใจปืนพอบอก สนใจวัวลูกสนใจ อันหมื่นเศร้าเจ็ดร้อยครับ
จัก หมื่นเศร้าเจ็ดร้อยหนึ่งหมื่นสองพันกับเจ็ดร้อยพี่น้องเนาะเป็นบักผูหน่อยงามๆเนื้อหนังตนโตตันเลยรอๆเท่าไหร่บาทนี่
อันตัวนี้ห้าพันห้าครับหมื่น
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
พอพันครับ สำหรับพ่อพันธุ์อนาคต
สำหรับพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์รอคักพี่น้องแดงกระแดงตันกระตันแม่สาวละบาทนี่
แม่สาวเก้าพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าอ๋อ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าสิครับ
เก้าพันห้าซื่อๆพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้บ่พอหมื่นพี่น้องเป็นหัวแม่สาวบ่พอหมื่นพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเนาะสวยมาแล้วเล่หลังห้อยมากเสียมากเพิ่นได้กำไรหลายพูดว่า เก้าหาซื่อๆนี่เนาะห้อยต่อป้าดพี่น้องเป็นตาเลี้ยงเป็นตาไปต่อยอดพี่น้องตัวนี้ตัวนั้นจึงสิบห้าห้าร้อย บักผูตันตันตัวนี้สิบสองห้าร้อยเนาะห้อยมาอ๋อหรือสิบสองเจ็ดก่อน
สิบสองเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยเด้อพี่น้องสิบสองเจ็ดร้อยตันครับพี่น้องตัวนี้ก็ตัน
มองจะขายสองพันครับ
โอ้มองสิขายต่อรองเอามองสิขายสิบสองอ้าว
สิบสองครับ อาทิตย์ถึงก็นั่นก็ได้
มา ขออนุญาตเบอร์โทรเสียมากไว้
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าเสียมากจากลุ่มภูเข้าพี่น้องสามตัวสองรอแม่หนึ่งแม่เนี่ยเป็นหน้าต่อรองครับ บ่พ่อหมื่นพี่น้องเก้าสิบห้าพี่น้องเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม เป็นตาสื่อเลี้ยงเนาะเป็นตาสื่อเลี้ยงอ่ะ
แข้งบุกค้างยังดี
เนาะโอเคเลย มาเบิ่งว่าแม่ลูก แม่ลูกส่วนสมบัติน้อยพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเลยครับย่างท้ายเลยบ่ โอ้ยากเนาะรถกำลังออกโอ้ แม่งยากเนาะ อ่ะเบิ่งแม่สาวหน่อยเต็มพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องเนาะ โอ้แม่สาวงามวัวหน่อยหลายพี่น้องเนาะแม่สาวหลาย รถกำลังออกมาพี่น้องเนาะรถกำลังออกมารถกำลังออกมา อ่ะให้โอกาสเพิ่นรถไป เพิ่นกำลังสิเบิ่งงัวไปเลี้ยง เพิ่นกำลังเบิ่งงัวไปเลี้ยง แม่ลูก ลูกสาวงาม แม่ลูกกันบ่ครับนี่แม่ลูกกันบ่ แม่ลูกกันพี่น้องเป็นแม่ลูก อ่าแม่ลูกลูกสาวงาม นี่ลูกสาวเพิ่นแดงจริงๆลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกสาวเพิ่นเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นเปิดไว้จังไดผมสนใจเดี๋ยวมาถามราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้องเนาะ เพิ่นหันหลังให้เพิ่นบ่น่าจะ <laughs> สะดวกเนาะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่น่าจะสะดวก ปาดลูกสาวแดงจึงพึ่งพี่น้องแม่ลูกลูกสาวงามเป็นแม่บักใหญ่ลูกสาวงามพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะลูกสาวเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องเนาะเนื้อหนังตนโตเพิ่นอ่ะเพิ่นบ่สะดวกเด้พี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังเฮาย่างต่อ เบ้อพ่อหนวดได้ควาย แม่ลูกกันบ่พ่อหนวด แม่ลูกบ่พ่อหนวดครับสวัสดีครับ
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกบุ
เหลืออ้ยู่เหลืออยู่หมื่นหมื่นสิบห้าร้อย
ย ขาว สองตัวนี่
สองตัวนี่ลูกมันโชมอยู่นั่น
โอ้ลูกกระดื้อ
พอหนวดขายของบ่แพง
<laughs> พ่อหนวดขายบ่แพง
เออ
หมื่นกับสิบห้าร้อยสองตัวนี่พี่น้อง
หมื่นสิบห้าร้อยพอหนวดขายอย่างเดียว้
โอ ตัวนี้พิเศษอีกหน้าสวยพร้อมหน้าสวยเลยเนาะเขางามพร้อมพี่น้องท่านแม่ลูกลูกแม่พร้อม หมื่นสิบห้าร้อยบ่น่าเสือพี่น้องเอ้ยเบิ่งเตียละเบิ่งราคาแม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่
แม่พิเศษพร้อมหนาแล้วก็โอเคเลยอ้าวพ่อหนวดขออนุญาตเบอร์โทร
เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สองสี่สาม
สองสี่สาม
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
พ่อหนวด
พ่อหนวด
ศิลาราช
ศรีลาราชศรีสะเกษเท่าพี่น้องเนาะอุ้ย
ขายดีขาย
บ่น่าเสือราคางัวเพิ่นพี่น้อง
หกเก้าตัวได้งวดอ่ะ
อุ้ยบ่ปา
บ่ได้กำไรจักตัว เก้าตัวบ่ได้กำไรจักตัวขาดตัวละห้าร้อยห้าร้อย
ปาด ว้ายโอ้ยสิเมื่อใดบ่ล่ะพ่อหนวดเฮาเมื่อบ่ได้ดอกว่าซั่น ศิลาลาดบ่ไกลดอกลัดไปนี่โอเค โอ้ยมันสิได้ย่างตัวเราเอาไปมาโอเค ก็ขายถือกหลายเว้ยโอ้ยเลหลังเลหลังถือก
ซื้อตัวเดียวกับหมื่นพัน
แม่นโอ้ยจังได๋มาขายถือกดิลูกแม่นี่พี่น้องนี่เอาไปเขาข้อเขาฟาร์มไปต่อยอดเอามันหมาเด้อพ่อหนวดให้มันตัวนี้ล่ะให้มันตัวนี้ล่ะครับผม โอเคครับผมอ่ะเพิ่นสะดวกขออนุญาตสะดวกบ่เนาะลูกเปิดไล่อะไรจังไดลูก ไล่อะไรจังไดฮะ
คู่นี้
โอ้เป็นครูครูนี่
คู่นี้ฮ้องสองหมื่นห้าครับ
สองตัวสองหมื่นห้า
แม่น
พี่น้องถือตัวละสิบห้าอ่ะสิบสองห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นพันครับฮ้อง
ตัวเดียวนี่ พี่น้อง
ต่อได้เบิดซุตัว
ต่อได้บ่สุดตัวหมื่นพันมาเบิ่งงัวหมื่นพันพี่น้อง แม่บักใหญ่หมื่นพันพี่น้องแยกลูกมาเด้นี่พี่น้องเนาะลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องเพียงตาขาดน้ำเลี้ยงแน่พี่น้องเนาะ อึ๊บ โอเคโอเคได้เลยโอ้ได้ได้ได้ หมื่นหนึ่งพันพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่ ป้าพี่น้องงัวใหญ่ได้พี่น้องแม่งัวได้บ่เป็นนี่หมื่นกับหนึ่งพัน โอ้ลูกแรกเบิดสุโตสดๆอยู่เบิดสุโตพี่น้องเนาะราคาหน้าต่อรองมากพี่น้องเนาะมาจากไสลูก สี่เจ็ดป่ะ หรือใส่ใส่ โอ้ ร่องนำคุณหน่อยแจ็คเพิ่นไปใส่ละเสียแจ็คเขา ใส่บ่โอ้ยเสียแจ็ค เสียแจ็คไว้ลูกน้องไว้คือว่ามาถือซอยลูกน้องเนี่ยมันแล้วบ่ตัวงามๆไปแล้วบ่ ขายไปแล้วเนาะอ้าวย่างอยู่งัวโครงงัวถือโอ้เสียแจ็คงัวถือตัวนี้พี่น้องเสียแจ็คงัวถือถือของเพิ่นอีหลีอันนี้คู่นี่สองห้าถือตัวละสิบสองห้าร้อยของเพิ่นพี่น้องตัวละสิบสองห้าร้อย โอ้หน้าต่อรองงัวโครงงัวกำไรพี่น้องเอาไปสร้างเนื้อสร้างกำไรพี่น้องของหอยแจกเพิ่น โอ้โอเคเลยสมาถือได้ได้มาถือเนาะได้มาถือขายไปถืออ่ะขออนุญาตบาทนี่เบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดศูนย์หกเสียแจกจากร่องน้ำขุ่นตะการพืชผลบุราชธานีได้งัวถือมาฝากพี่ตอนน้องสองโตยี่สิบห้าโตเดียวสิบเอ็ด สิบเอ็ดซื้อหรือสิบเอ็ดห้าร้อย สิบเอ็ดซื้อได้พี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะอุ้ย งัวถือกอยู่นี่ตัวนี่ยางมากหัวแต่มาเห็นงัวถือก เขามาขายคือหอยแจกเลยเขาขายหลายกว่านี้ได้หอยแจกคือมาขายถือกแต่แต่ว่าป่านนั้นยังบ่ได้ขายเนาะ <laughs> ถือก ถือกจริงพี่น้องถูกจริงโอเคอ่ะมันมาเด้อเสียแจกเด้อขอบคุณหลายๆถูกถูกหน้าต่อรองมากพี่น้องเนาะว่าชุดนี้หน้าต่อรองของเพิ่น ยางต่อพี่น้องเนาะเรื่องบรรยากาศการซื้อการขาย ยางยางพี่น้องเนาะโอ้ มึงหันเพิ่นไปคล้องเอามึงหันนี่ตัวนี่ แม่ลูกกันเพิ่นไปคล้องเอามึงหันนี่ แม่ลูกเจ้าบาทครับผม เปิดสองยังก่อน สองห้าสองห้าแม่ลูกลูกแม่ลูกกำลังกินนมแม่ลูกแรกอยู่ได้พี่น้องแม่ลูกแรกอยู่สองห้าเพิ่นเปิดไว้กำลัง กินนมอยู่ลูกแดงจึงคืงเลย แม่เพิ่นโค้งสร้างดีดีท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบบวกลบเด้แม่ลูกแรกพี่น้องหน้าตายังสดๆอยู่ให้ลูกงามพร้อม ลูกพ่อหลอดเพิ่นว่าสองห้าเนาะสองห้าแม่ลูกอืม ต่อรองได้จักหน่อยหรือหลายเติบ ต่อรองอยู่ว่าซั่นต่อรองได้อยู่เพิ่นว่าต่อเบิ่งกันนะ <laughs>
เต็ม
เต็มได้บ่
บ่ให้รอดดอก
บ่ให้รอดดอกให้เต็ม
เอาอีหลีเด้
เพิ่นให้เต็ม โอ้ดีตัวขั้นเวียดนี่ดอดเนาะ
เออเวียเวียนเดี๋ยวรอด
ดอด รอดอย่างเดียวขั้นเวียด <laughs> รอดสองเท่าใดเพิ่นว่านี่เพิ่นกำลังต่อรองกันแต่ว่าแม่สดอยู่พี่น้องแม่สดอยู่ลูกสาวงามสองหาเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรเพิ่นไว้เพิ่นกำลังมาต่อรองมันน่าซื้อเลยพี่น้องเนาะสองตัวเพราะว่าแม่เพิ่นไปต่อได้หลายพี่น้องเพราะว่ายังสดอยู่แม่เพิ่นโครงสร้างได้เลยลูกสาวงามของเพิ่นเนาะเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ มีเบอร์โทรบ่ครับขออนุญาตเบอร์โทรมีบ่ บ่มีเนาะมาจากไส คำเขื่อนแจ้วเนาะคำเขื่อนแจ้วยโสธรเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องสองหาเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกอ่ะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม
โอ้ยละสามบ่มันขาดทุน
<laughs> มาเบิ่งเพิ่นขายงัวใหญ่
ตัวนี้สามสิบเจ็ดขาดขาย
โอ้เบิ่งราคางัวพี่น้องเนาะ มองนี่ตัวมองกำไร
ว่ามันมัน
มองกำไร
สี่พันควร
อืม
นี่มันโซ่มันไม่ได้กินยาตั้งแต่หมู่บ้าน เออ ปากกาเสื้อสามพันหามันขาดทุนคุณพ่อ มันบอลแมนคู่เอาทั้งคู่คู่คู่นี่ตัวนี้มันโอ้ย เอาทั้งคู่เลยขายทั้งคู่แล้วผมสามสิบเจ็ดต้นผมว่าสี่พันผมว่าสั่น
เออ
ฮะ
ขายเหล้าไปปันกัน
ร้อย
เงินร้อยเดียว เงินร้อยเดียวปันเหล้าไป
ขอผมว่าได้ยังนะคุณพ่อ
สามสิบหก สามพันหกสามพันหก
มันซ้ำ
พ่อเจ้าบอก
เจ็ดร้อยพอเจ็ดร้อย
หกตัวร้อยอยู่นี่ <laughs> หกตัวร้อยก็มีมาสั่นตัวนี้ตัวเดียวสามสิบหก
ไปผู้ขายยังไง
มันออกสื่อได้ฮอดบ้านเจ้าเด้ เหลือมาหลายเท่าไหร่
ไอ้ยังก็อยู่เขตยังคะนี่
ฮะ
เขตยังคะนี่
บ้านสมหวังวัวงามกับบ้านสมหวังชาแนลสองช่อง มาจากไสครับเนี่ย
อยู่บรรหันค่ะ
ฮะ ท่านวันหัน
สารคามนัดบรรหัน
โอ้วันหัน โอ้
ได้ไปได้ไปบ่ค่ะ
บ่บ่ได้ไป
ลองไปบ่ล่ะ
โอ้บ่โอ้บ่บ่ได้ไปยักเถื่อมันไกลโอ้
สนามบรรหัน นะคะ
โอ้วันพุธเนาะมื่นเนาะ วัวหลายเนาะ
กับลุงว่าหลายกัน
โอ้บ่เอาขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิไปเบิ่งครับ เหลือตัวนี้เท่าไหร่บ้านเหลือตัวนี้ สี่ เหลืออยู่สี่บ่ โอ้ยตัวนี้คือบ่ซื้อเด้ <laughs> โอ้ อุ้ยคันอ้วนมากมันบ่เป็นจังสี่เลยเป็นหมูบ่ได้นี่เนาะ ถือยานี่โอเคเลยเอาไปบ้านไหนครับนี่ โอ้บ้านน้องหินนี่เนาะน้องหินน้องเรือเฮานี่โอ้พี่น้องเป็นงัว ย่าวพร้อมเด้นี่ โตย่าวพร้อม
ไปตัวตัวนึงจอยๆ
เออ
ไปเทืองยากัน
โอ้ ซื้อแนวนี้ล่ะ ซื้อแนวนี้ล่ะดี เออ
เดียว
โอ้
อยากไว้อยากไว้หัวหัวหาถุงเดียว
เออ
ผมก็หลายแต่แต่ผมก็หลายแต่ไปแพ้หัวหารของคุณพ่อ บ่ขาดบ่ขาดไปเลยจูงงานหัวตัวนี้ตัวนี้ผมบอกประกันนี่ ไปเลย จูงหัวตัวหัวก็ไปเลยก็ก็ก็จะรอดเรียกไปนำ ผมกับว่าเป็นกันไปรถบ่ขาด
อุ้มเอาอุ้มเอามันตัวหน่อย
ผมทารถด้วยกันเดียว ผมทารถด้วยกันรถมันมาเอา
เหลืออยู่สี่ที่ตัวนั้น
ครับสี่พัน
สี่พันเด้อพี่น้องตัวนั้นสี่พันเพิ่นเหลืออยู่เพิ่นขายไปแล้วตัวหนึ่งเหลืออยู่ตัวหนึ่งบ่แม่นงัวหน่อยเด้อพี่น้อง เว้าง่ายๆว่าท่านอ้วนมากนี่กำไรอย่างเดียว กำไรอย่างเดียวเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
ฮะ
ขออนุญาตเบอร์โทรมีบ่
บ่บ่บ่มีลืม
มาจากบ้านไหนฮึ
ผมมาเพิ่มมหา
มหาชนะชัยเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรเป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องสี่หมื่นโอ้สี่พันแม่เว้าผิดเว้าผิด สี่พันซื่อๆเพิ่นเปิดไว้
หาของสบายผมว่า
โอเคเนาะ
ครับ
โอเค
หาของสบาย
โอ้ <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม นี่เพิ่นเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเนาะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้คึกคักพี่น้องเนาะคึกคักมากพี่น้องเนาะเบิ่งคนมาซื้อมาขายหลายพี่น้องเนาะหลายแฮงอ่ะงัวงามก็หลายพี่น้องเนาะงัวงามก็หลายคนมาซื้อไปเลี้ยงก็หลายพี่น้องสายเลี้ยงเยอะพี่น้องเนาะมื้อนี้เดี๋ยว อ่าพาพี่พาน้องออกเลาะออกชม เบิ่งสายเลี้ยงอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องสายเลี้ยงไปเบิ่ง อีกเทื่อนึงอ่ะมาปิดคลิปกับสายเลี้ยงเพิ่นอีกตัวนึงก่อนปิดคลิปเนาะพี่น้อง
เจ้าบาทครับ
จักบาท สองสอง หอยเวียดสองสอง สองสอง หอยเวียด อืมต่อเบิ่งเวียดมาใหม่ต่อให้เพิ่นแน่ว่าซั่น
ให้จักบาทเลย
เพิ่นให้รุดบ่ อ๋อเพิ่นให้รุด เพิ่นให้รุด โอ้ ถ้าอยากได้สองสองเนาะเป็นงัวโครงสร้างเป็นงัวสายเหนือแยกลูกมา แยกลูกมาไม่ไหมพี่น้องเนาะโครงสร้างดีดีงัวตัวนี้พี่น้องเนาะงัวโครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่งแยกลูกอ๋อตี สองสองเพิ่นอยากได้พี่น้องเนาะเอ้ามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์แปดศูนย์ สองห้าเจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้าโอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปสั่งเนื้อสั่งหนังเอาไปสั่งกำไรพี่น้องสองสองต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าอย่าให้รอดเถอะเนาะโอเค ขอบคุณหลายๆหมานครับผมโครงสร้างใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะโครงสร้างใหญ่มากคุณนะ งัวน้อยอ้วนเพิ่นพี่น้องเนาะ
สองหมื่นสองหยัง
น้อยๆจักบาทตัวนี้จักบาทโอ้รถถอยรถถอย โอ้ของเพิ่นเพิ่นถือไว้ ของเพิ่น
ถอยมาจังได๋
<laughs> งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่ลูกเพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะเพิ่นถือไว้กันแม่แม่ลูกเขาอยากได้เท่าใดกับแม่ลูก
โอ้ยว่าอยากได้สี่หมื่นปลายเด้อนี่
สี่หมื่นปลายเพิ่นว่าสี่หมื่นปลายแม่ลูกลูกสาวงามลูกแม่ใหญ่ๆพี่น้องเนาะแม่ใหญ่ลูกสาวงามเพิ่นกำลังมาขอแยกลูกสาวเพิ่นพี่น้องโอ้งามอีหลีลูกสาวเพิ่น ถ้าแบ่งลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องเนาะ ลูกสาวงามครับ ลูกสาวสวย ลูกสาวสวย
วางว่ามันขายบ่ได้
เพิ่นมาถามแยกลูกบ่ โอ้ลูกงามเนาะ แม่เพิ่นก็งามลูกสาวก็งาม ให้เพิ่นเท่าใดแล้วลูกมัน
บ่ทันได้ให้เพิ่นครับ
โอ้บ่ได้ให้เพิ่นอยู่ โอ้ลูกสาวงามเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวสวย
ผมว่าอยู่ถ่ายเพิ่นขายแม่ออกสิได้
โอ้ สิทาขายแม่ก่อนว่าซั่น แม่มันก็โครงสร้างดีแม่มันก็ใหญ่อยู่ โอเคจ่ายลูกงามโอเคเลยสี่สิบสี่สิบเท่าไหร่ก่อนล่ะเฮ้อ
ว่าอยากได้สี่หา
สี่หาเนาะสี่หาสองตัวแม่ลูกลูกสาวสวยพี่น้องเนาะสี่สิบห้าเพิ่นอยากได้ ขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่
อ้าวมันบ่มี
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะ โอเคเอาเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อให้มันๆแต่ว่าลูกสาวงามแล้วลูกสาวสวยแล้วพี่น้องเนาะ
ขายได้อยู่
เนาะพุ่นน่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกทีนึงเนื้อหนังตนโตมาดีพี่น้องเนาะปึ๊บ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 ลูกสาวงามอ่ะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องนะ ควายตัวนี้สิบแปดพี่น้องสิบแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน รถกำลังออกรถกำลังออกพี่น้องเนาะรถกำลังออก
ว่าบางคนใหญ่หีมันยังบ่มีเขียว
<laughs> มาแล้วเบาๆหน่อย <laughs> เมื่อการต่อเรา
ไม่บอกที่ไหน จะไปเยอะ
<laughs> โอ้ยอยากหัว
มันสูงอยู่
เพิ่นเบิ่งแขวงัว
ขายมันจะโตเลยล่ะ
ใหญ่เพิ่นนี่ยังเบิ่งแขวงัวอยู่อ่ะ เพิ่นเบิ่งแขวอ่ะ มาเบิ่งปิดคลิปก็ตัวนี้ ขออนุญาตลูก <laughs> เปิดจังไดของเฮา
สามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นกับแปดพันเป็นลูกสาวงามเลยพี่น้องลูกสาวงามงามเบิ่งเนื้อหนังตนโตเบิ่งน้ำไตลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะสีสันตนโตเนื้อหนังดีดีพี่น้องลูกสาวงามงามแม่เพิ่นพี่น้องเนาะนั่นเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกตัวนึงลูกสาวสวยสามหมื่นกับแปดพันเป็นงัวแม่ลูกลูกสาวงามพี่น้องเนาะแม่เพิ่นอาจโค้งจักน้อยพี่น้องเพราะว่าให้นมลูกแต่ว่ามันเน้นลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวสวยแดงจริงคือลูกพ่อดังลูกมีเรามีก่อลูกพ่อหลอดแน่นอนพี่น้องเบิ่งตนโตแล้วสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นแม่ลูกเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างอนาคตสำหรับลูกลูก
ลูกชัดครับช็อกโกแลต
โอ้เจ้าช็อกโกแลตเนาะลูกเนาะลูกเจ้าช็อกโกแลตอย่างดีเป็นพ่อดังในยุคนี้พี่น้องคันว่าลูกช็อกโกแลตนี่แน่นอนเลยช่วงนี้พี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้า
ศูนย์
ศูนย์เก้าสี่
เก้าสี่
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
ศูนย์ห้าศูนย์แปด
ศูนย์ห้าศูนย์แปดพี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผมปิดคลิปกับงัวเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกล่อออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้ออกประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ